ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAS Auto Grage แหล่งรวมรีวิวเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลัง การวิเคราะห์โดรน และนวัตกรรมด้านการรบทางอากาศที่คุณไม่ควรพลาด สำหรับวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในอาวุธร้ายแรงประเภทโดรนโจมตีแบบกามิกาเซ่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในโลกยุคใหม่ เราจะพาไปดูรายละเอียดการออกแบบ ประสิทธิภาพและบทบาทของมันในสนามรบอย่างครบถ้วน Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก ถูกพัฒนาโดยอุตสาหกรรมการบิน Shahed ของอิหร่านโดยถูกจัดอยู่ในประเภทอาวุธโจมตีแบบรอคอยเป้าหมาย ซึ่งหมายความว่ามันสามารถลอยอยู่เหนือสนามรบและพุ่งเข้าชนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้แนวคิดนี้จะไม่ใหม่แต่การนำไปใช้จริงในสงครามล่าสุดได้ทำให้มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดระบบนำทางและการออกแบบทางอากาศ ทำให้เพิ่มทั้งความแม่นยำและระยะทางในการโจมตี ด้านสเปคนั้นโดรนลำนี้มีความยาวประมาณ สามจุดห้า เมตร และมีความกว้างของปีกประมาณ สองจุดห้า เมตร น้ำหนักประมาณ สองร้อย กิโลกรัม ติดตั้งหัวรบแรงสูงน้ำหนักราว สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม จุดเด่นคือมีระยะบินไกลถึง สองพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายที่อยู่ลึกในเขตของศัตรูได้ โดยใช้เครื่องยนต์ลูกสูบขนาดเล็กซึ่งคาดว่าเป็นแบบจำลองจากจีนความเร็วเฉลี่ยในการบินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้ความเร็วจะไม่สูงแต่มันบินในระดับต่ำและมีรูปร่างที่ตรวจจับได้ยาก ทำให้เรดาร์มีปัญหาในการจับเป้า การปล่อยตัวไม่ต้องใช้รันเวย์โดยมักถูกยิงออกจากรางที่ติดตั้งบนรถบรรทุกพร้อมแรงขับจากจรวดเมื่อขึ้นบินมันจะเดินทางตามเส้นทางที่ถูกตั้งค่าไว้ล่วงหน้าด้วยระบบ จี พี เอส หรือระบบนำทางเฉื่อยสำหรับเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการปรับปรุงระบบให้ต้านทานการรบกวนสัญญาณ จี พี เอส ได้ดีขึ้นและสามารถตั้งค่าเป้าหมายได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามมันยังไม่สามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางอากาศได้ ซึ่งหมายความว่าข้อมูลข่าวกรองก่อนการปล่อยตัวมีความสำคัญอย่างมาก สิ่งที่ทำให้ Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก โดดเด่นคือการใช้ในรูปแบบการโจมตีแบบฝูง ซึ่งหลายประเทศหรือกลุ่มติดอาวุธใช้มันเป็นกลยุทธ์เพื่อเจาะทะลวงระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง ด้วยราคาที่ต่ำและสามารถผลิตเป็นจำนวนมากได้ง่าย มันจึงเป็นอาวุธที่หลายฝ่ายนิยมใช้ โดยเฉพาะในสงครามที่มีงบจำกัดหรือกลุ่มที่ใช้สงครามแบบอสมมาตร แม้จะมีข้อดีมากมายแต่ Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก ก็มีจุดอ่อนเช่นกัน เช่นการพึ่งพาระบบนำทางดาวเทียมที่สามารถถูกรบกวนได้ และความเร็วที่ไม่สูงนักทำให้หากมีระบบเรดาร์หรืออาวุธป้องกันที่ดี ก็สามารถสกัดมันได้ก่อนถึงเป้าหมาย อย่างไรก็ตามผลกระทบทางจิตวิทยาของมันยังคงสูง โดยเฉพาะในการโจมตีเมืองหรือพื้นที่พลเรือน เสียงของเครื่องยนต์ที่ดังคล้ายมอเตอร์ไซค์กลายเป็นสัญญาณอันตรายที่ผู้คนคุ้นเคยในหลายพื้นที่สงคราม Shahed หนึ่งร้อยสามสิบหก เวอร์ชัน สองพันยี่สิบห้า เป็นภาพสะท้อนขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีโดรนของอิหร่านที่ไม่หยุดนิ่ง และแสดงให้เห็นว่าอาวุธทางอากาศต้นทุนต่ำกำลังเปลี่ยนวิธีการทำสงครามในยุคใหม่ ไม่ว่าจะมองในแง่ยุทธศาสตร์หรือเทคโนโลยี โดรนลำนี้ก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงอิทธิพลที่สุดในสนามรบสมัยใหม่ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม MAS Auto Grage เพื่อไม่พลาดข้อมูลเทคโนโลยีทางทหาร โดรนรุ่นใหม่และระบบป้องกันภัยล้ำสมัยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ